สวัสดีครับ แอดแมวสายซิ่งเมียวเหมียวแว้นแว้นนะครับ และวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม แอล โอ เอ นะครับ และเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นเกมที่เปิดในมือถือมาก่อนนะครับ ใครที่เคยเล่น แอล โอ เอ เนี่ยก็น่าจะทราบนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเกมเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเล่นนะครับ แล้วตัวเกมนี้มันดียังไงครับ ตัวเกมนี้เนี่ยต้องบอกครับว่ามันเป็นเกมที่มีการผสมผสานนะครับของเกมที่เป็นเกมใหญ่นะครับ อย่างเกม แอล โอ แอล อย่างเกม .A อย่างเกม HoN นะครับใครที่เคยเล่นเกมสายพวกนี้มาก่อนนะครับ ก็จะทราบดีของรูปแบบของตัวเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยตัว map เนี่ยจะให้บรรยากาศเหมือนเกมคล้ายๆกับ HoN กับ .A นะ แล้วก็รูปแบบของตัว skill หรือว่าตัวเอ่อฮีโร่ต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ แอล โอ แอล หรือว่าพวกเกมอ่า อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับก็จะเป็นการเล่นในแต่ละ turn นะครับ ก็คือจบใน map หนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เป็นเอ่อพวกเหรียญนะครับ drop ออกมา ตัวเกมนี้เนี่ยทางแอดมินก็ดูไว้อยู่นะครับว่าแอดเหมียวเนี่ยอาจจะลงนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็เคยเล่นเกมแนวพวกนี้มาก่อนนะครับ ที่เป็นแนวเอ่อ MOBA นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะสะสมเป็น NFT นะครับ ซึ่ง NFT พวกนี้เนี่ยเราสามารถนำมาขายได้นะครับ ที่จะเป็นเอ่อราคาที่สูงแล้วแต่ตัวฮีโร่ที่เราหานะครับ ถ้ามันหายากมากๆนะครับ เราก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นไปอีก เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ White Paper กันดีกว่านะครับในส่วนของตัวเกมนะครับ คือผมชอบลายเส้นของตัวละครนะครับ เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลย แต่ตัวละครบางตัวนะครับ ก็อาจจะคล้ายๆกับบางเกมนะครับ ในเกมเอ่อพวกเกี่ยวกับเกม MOBA ต่างๆนะครับ ที่ดังๆนะ อ่า แล้วมาดูในเรื่องของบทนำนะครับ ตัวเกมเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากเกม .A สอง แล้วก็ League of Legends นะครับ หรือเกมเอ่อไม่ใช่ League of Legends ดิ เป็น แอล โอ เอ นะครับก็เรียกว่าเกมแนว แอล โอ เอ เนี่ย ถ้าเกิดใครเคยเล่นบนมือถือนะครับ ก็จะรู้เรื่องของภาพหรือว่าเรื่องของตัว skill นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเหมือน อาร์ วี เลย แล้วก็เล่นสนุกด้วย กราฟิกก็สวยงามครับ และแถมเกมตัวนี้เนี่ยเป็นเกม e-sport ด้วย ลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกมนี้เนี่ย โอ้โห on ไปแล้วอ่ะ เหรียญจะมูลขนาดไหนครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เกมเนี่ยมันถูก worldwide ไปทั่วโลกครับ แปลว่าเกมนี้เหมาะกับสายที่เป็นพวกสายเกมเมอร์นะครับ มันก็พวกเกมเมอร์เนี่ยเขาก็มีเงินนะครับในการเติมเกมใช่ไหม เขาก็เติมเกมอยู่แล้ว แต่เติมทีเนี้ยเติมแล้วได้สินค้าที่เป็น NFT สามารถนำไปขายได้อีก โอ้โห ลองคิดดูสิครับ แถมเราเล่นไปนะครับ เราก็มีแรงจูงใจนะครับ เราเล่นแล้วเราได้ใช่ไหมครับ ได้เป็นเงินแล้วก็หมุนเวียนในระบบนิเวศเนี่ยเศรษฐกิจ เพราะว่าเวลาเราซื้อตัวละครหรือว่าเวลาเราที่เล่นสะสมใช่ไหมครับ เราก็จะได้ reward จะได้กิจกรรมเล่นได้อะไรต่างๆเนี่ยภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีพวก quest อะไรที่น่าสนใจที่จะดึงดูดเรามาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของแบบแผนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะเปิดขายล่วงหน้านะครับ รู้สึกว่า Pre-sale เนี่ยอีกแป๊บเดียวเองนะ นี่คือเวลานะครับ เห็นไหมครับ Pre-sale นะครับ Whitelist แต่เป็น Whitelist นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับ เราต้องมาติดตามที่กลุ่มนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของตัว Whitelist ที่จะเป็นแจกฮีโร่นะครับ การแจกฮีโร่เนี่ยก็คือเราจะต้องมาทำตรงเอกสารตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะทำด้วยนะครับแอดเหมียวเนี่ยว่าจะทำอยู่นะ คือถ้าเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราต้องรอนะครับตามเวลาเลยก็คือ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะครับเขาก็จะมีการแจก ซึ่งเขาจะแจกนะครับมูลค่ารวมนะครับห้าร้อยนะครับต่ออัน โอ้โห สุดจริงๆนะครับสำหรับของแจกนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะ เพื่อนของคุณนะครับที่เข้าร่วมนะครับ เราไม่ได้บังคับนะครับห้ารายการนี้อ่ะไม่ได้บังคับนะ แต่เราต้องทำให้ครบพวกนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของทีมครับ เป็นไงครับ เปิดหน้าทุกคนครับ บอกเลยครับว่าปังแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ คือส่วนตัวนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับ เขาจะลงทั้ง Android แล้วก็ iOS ตัวเกมน่าเล่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเกมแนว MOBA นะ MOBA ถ้าเกิดใครเคยเล่นแนว MOBA เนี่ยจะทราบดี แต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัด ก็อาจจะจ้าง scholar แล้วก็เล่น หรืออาจจะลองดูนะครับ อาจจะมีโหมดอื่นๆนะครับ ที่เหมาะกับเราครับ อย่างเช่นทัวร์นาเมนต์หรืออาจจะมีการ staking นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอ่าอันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นอะไรการแข่งขัน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น rank นะครับ เป็น rank รับโบนัส ก็คือเราต้องสะสม rank โอ้โห ต้องมีการไต่ rank ด้วยฮีโร่หรืออาจจะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือสุ่มนะครับ แล้วก็ทำการขายตัวละครนะครับ เรียกว่าเป็นสายเอ่อพ่อค้านะครับ หาตัวละครดีๆ แล้วก็มาทำการขายนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะมีทั้ง rune ด้วยนะ มี rune ที่เป็นแบบว่าเสริมพลังให้กับไอตัวละครของเรา แถมมีพวกอุปกรณ์ใส่ด้วยนะครับ โห เรียกว่ามีความหลากหลายนะครับ ที่เขาเนี่ยจะให้ อันนี้รู้สึกว่า อ๋อ อันนี้จะเป็นอ่าเกี่ยวกับเอ่อ skill เสริมนะครับ ภายในการเล่นเกมนะ อ่ะดูที่ GameFi เป็นยังไง GameFi นะครับ ก็จะเวียน ทำไมมันไม่ชัด เอาใหม่ GameFi นะครับ ก็คือนี่ครับ พอเราเล่นใช่ไหมครับ เอาฮีโร่ไปลง พอเล่นเสร็จมี e-sport ด้วยนะ จะได้รับโทเค็นนะครับ ได้รับ NFT นะครับ แล้วก็ทำการรู้สึกอันเนี้ยมันจะเป็นชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ แบ่งตรงนี้ เหรียญสามารถมาซื้อตรงนี้ แล้วก็ไปแลกฮีโร่ ก็คือซื้อเหรียญก่อน เดี๋ยวเราต้องไล่มาตรงนี้ก่อนนะครับ step แรกก็คืออ่าแลกเหรียญปั๊บ มานี่ มานี่เสร็จมานี่ต่อครับ มาเปิดปึ้ง มาเปิดปึ้งได้อะไรครับ มาได้นี่ครับฮีโร่ ฮีโร่ทำอะไรได้บ้างครับ เป็น NFT ขายแล้วได้เหรียญครับ แล้วก็เอาไปเล่น เอาไปเล่นได้เหรียญครับ แล้วก็ e-sport ได้เหรียญครับ นี่เห็นไหมครับ วางมาดี วางมาดี น่าเล่น น่าเล่น เกมนี้ผมจะเล่นนะครับ แอดมินจะเล่นนะ แอดแมวอ่ะ บอกแล้วนะครับ จะเล่นเกมนี้ น่าเล่นครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเวลาเล่นหรือเปล่านะ อ่ะ เรามาดู NFT กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นราคาจ่ายที่เขาจะขายนะครับ ซึ่งจะมีราคาเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เหรียญต่อโทเค็น เฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตก็คือคนที่เป็น Pre-sale นะครับ จะเริ่มราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ แคมเปญ แต่เกมนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะครับ เพราะว่ามีหลายช่องเนี่ยได้กาวไปแล้วนะครับ ก็จะมากาวอีกรอบนึงครับว่าเกมตัวนี้น่าสนใจแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะให้แก๊งซิ่งของเรานะครับพลาดนะ บางคนอาจจะชอบนะครับผม อ่าสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่เลยสามารถขุดนะครับ ผ่านการเล่นเกมแล้วก็การเดิมพันประมาณนี้เลยนะครับ สภาพเศรษฐกิจ ก็หมุนโฟอย่างที่เราเห็นนะครับ quest เกมอะไรต่างๆนะครับ หมุน แล้วก็อาจจะเป็นการตัวรวมตัวละครนู่นนี่นั่นนะครับ ที่เราต้องใช้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ตัวฮีโร่นะครับ ไม่อยากพลาดก็มาลงทะเบียนตรงนี้ได้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เอาละครับ ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย